The Energy Bus รถบัสพลังชีวิต กฎทอง 10 ประการที่จะเติมพลังให้กับชีวิตและการงานด้วยพลังแห่งความคิดเชิงบวก โดย Jon Gordon EP 3 บทที่ 7 คุณคือคนขับ กฎข้อหนึ่งนั้นง่ายมาก จอยเอ่ยเสียงดังขณะหันไปหาชายคนหนึ่งที่นั่งอยู่ตรงข้ามจอร์จเขาดูเหมือนนักบัญชีที่แต่งตัวดี ผสมกับนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่อง ที่อาจบอกว่าเป็นลูกหลานของไอน์สไตน์ได้สบายๆ แดนนี่ช่วยเอากฎข้อหนึ่งให้จอร์จดูที เธอขอร้อง แดนนี่ล้วงเข้าไปในแฟ้มขนาดใหญ่ที่วางอยู่บนตักตัวเอง แล้วดึงเอากระดาษแผ่นหนึ่งออกมา บนกระดาษมีข้อความว่า กฎข้อหนึ่งคุณคือคนขับรถบัสของคุณ จอยกล่าวขอบคุณแดนนี่ และเล่าให้จอร์จฟังว่าเขากลายมาเป็นผู้รักษากฎได้อย่างไร เมื่อ1 ปีก่อน แดนนี่เป็นสิ่งที่ฉันเรียกว่าซอมบี้องค์กร จอยเล่า เขาเดินไปมาโดยไม่มีเป้าหมายและไร้ชีวิต เมื่อคุณเอาค้อนปอนทุบหัว ฉันว่าเขาคงไม่รู้สึกอะไรหรอก เธอหัวเราะ และช่วยเราพารถบัสคันนี้เคลื่อนที่ไปข้างหน้า เธอพูดอย่างภาคภูมิใจ หลังกระดกน้ำอึกใหญ่จากขวดที่วางอยู่ข้างที่นั่ง แล้วเธอก็หันกลับมาหาจอร์จจงจำไว้เสมอว่าคุณคือคนขับรถบัสของคุณ มันเป็นกฎที่สำคัญที่สุด เพราะถ้าคุณไม่รับผิดชอบชีวิตตัวเอง และคุมรถบัสของคุณ คุณก็จะพามันไปยังที่ที่คุณอยากไปไม่ได้ ถ้าคุณไม่ใช่คนขับ คุณก็จะต้องยอมไปตามแผนการเดินทางของคนอื่นอยู่ตลอดเวลา แล้วความช่วยเหลือจากคนอื่นล่ะครับ จอร์จถาม แน่นอน คุณอาจขอคำปรึกษาและข้อชี้แนะระหว่างทาง เราทุกคนกำลังขับรถบัสของกันและกันอยู่ ทั้งที่แต่ละคนก็มีรถบัสเป็นของตัวเอง ปัญหาทุกวันนี้จอยว่าต่อ คือผู้คนรู้สึกว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์มีเสียงในการตัดสินใจว่าจะพารถบัสไปไหน หรือจะไปถึงที่นั่นได้อย่างไร ช่วยเล่าเรื่องสถิติช่วงเวลาที่คนตายมากที่สุด ให้ทุกคนฟังหน่อยสิมาร์ตี้ เธอขอ ขณะมองผ่านกระจกมองหลัง ไปยังชายหนุ่มวัย20 กว่า ที่นั่งอยู่ค่อนไปทางด้านหลังรถ เขาสวมเสื้อโปโลกับกางเกงสีกากี สีหน้าอ่อนเยาว์ ผมสีบลอนด์คลุมอยู่บนศีรษะ ดูคล้ายไม้ถูพื้น ขณะมาร์ตี้ดึงเอาแล็ปท็อปออกมา แล้วเริ่มลงมือค้นหาข้อมูลสถิติ จอยเล่าให้จอร์จฟังว่า มาร์ตี้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องงานวิจัยของรถคันนี้ได้อย่างไร ทุกครั้งที่พวกเขาพูดคุยเรื่องน่าสนใจ เกี่ยวกับชีวิต ธุรกิจ ความสำเร็จ หรืออะไรก็แล้วแต่ วันรุ่งขึ้น มาร์ตี้จะกลับมาพร้อมงานวิจัยสำคัญบางอย่าง ที่สร้างความกระจ่างให้แก่เรื่องที่พูดคุยกันไป ทุกคนเรียกมาร์ตี้ว่า นาย Google เพราะเขาหาข้อมูลที่ดีที่สุดของทุกเรื่องได้ นี่ไง เขาตะโกนขณะยกแล็ปท็อปให้ทุกคนมองเห็นหน้าจอด้วย บนนั้นมีข้อความว่าคนเสียชีวิตในวันจันทร์เวลา 9 นาฬิกามากกว่าเวลาอื่น น่าทึ่งใช่ไหมล่ะ จอยถามจอร์จผู้ซึ่งไม่ค่อยจะเข้าใจความหมายของงานวิจัยนี้ และเอาแต่นิ่งเงียบ จอร์จเอ๋ย วันนี้ฉันจะปลุกคุณให้ตื่นเหมือนกาแฟเอสเปรสโซ่สักช็อตเลย เธอหัวเราะลงลูกคอ 9 โมงเช้าวันจันทร์ คือเวลาที่คนเริ่มสัปดาห์การทำงาน จอยพูดอย่างกระตือรือร้น ลองคิดดูสิจอร์จคนเรายอมตายเสียยังดีกว่าจะไปทำงาน เธอพูดขณะที่ผู้โดยสารบนรถบัสหัวเราะ มันฟังดูตลก แต่ที่จริงแล้วออกจะน่าเศร้า คนรู้สึกว่าไม่มีทางเลือก ก็เลยยอมแพ้ แต่ฉันจะบอกคุณวันนี้ว่าคุณมีทางเลือก ใช่ไหมพวกเรา เธอพูดเชิงหยอกกับผู้โดยสารบนรถ คุณไม่ต้องนั่งอยู่เฉยๆ เหมือนผู้ทุกข์ทนอีกหลายคนที่ปล่อยให้ชีวิตสร้างตัวเรา คุณสามารถคุมพวงมาลัยและเลือกสร้างชีวิตคุณเอง ทีละความคิด ทีละความเชื่อ ทีละการกระทำ ทีละทางเลือก มันคือรถบัสของคุณ และคุณเป็นคนขับ คุณคือคนเลือกว่าจะไปไหน และการเดินทางที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไร เห็นด้วยไหมล่ะที่รัก เธอถาม ไม่รู้สิครับ จอร์จตอบ สำหรับผมมันรู้สึกเหมือนกับว่าพอเวลาผ่านไปทุกคนในชีวิต รวมถึงตัวชีวิตเองเริ่มตัดสินใจแทนเรามากขึ้นเรื่อยๆ และกว่าจะรู้ตัวมันก็ไม่ใช่ชีวิตของเราอีกต่อไปแล้วด้วยซ้ำ รัฐบาลบอกว่าต้องจ่ายภาษีอะไรบ้าง เจ้านายบอกว่าต้องทำอะไรตอนอยู่ที่ทำงาน เมียสั่งให้ทำโน่นทำนี่ตอนอยู่ที่บ้าน ผมรู้สึกเหมือนถูกกักขังด้วยเงินเดือนและความรับผิดชอบ เพราะงั้นถ้าจะตอบคำถามของคุณก็คือไม่ ผมไม่รู้สึกว่าตัวเองมีทางเลือกเลยจริงๆ เป็นความจริงก็คือแทนที่จะมีชีวิต ผมกลับรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะตายอยู่ทุกวัน บางทีผมอาจจะเป็นหนึ่งในพวก9 โมงเช้าวันจันทร์นั่นก็ได้ จอร์จพูด ไม่มีคำว่าบางที จอยสวนกลับ ถ้าคุณยังเดินไปตามเส้นทางของคนที่สมเพชเวทนาตัวเองแบบนี้ คุณจะต้องตายตอน9 โมงเช้าวันจันทร์แน่นอน เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำทันทีนะจอร์จก็คือจับพวงมาลัยและเปลี่ยนเส้นทางซะ ที่ผ่านมาคุณอาจรู้สึกว่าตัวเองไม่มีทางเลือก แต่เริ่มจากตอนนี้ คุณจะรู้สึกว่ามันคือพรสวรรค์ขั้นสุดยอดของคุณ พอคุณได้พลังอำนาจกลับคืนมาแล้ว ทุกอย่างก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลง และฉันหมายถึงทุกอย่างจริงๆ ไม่มีใครเลือกทัศนคติให้คุณได้นอกจากตัวคุณเอง จอร์จไม่มีใครเลือกพลังงานให้คุณได้ อันที่จริงนะ ยิ้มให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยที่รัก จอร์จไม่ขยับ ฉันไม่ได้ขอร้องคุณนะจอร์จยิ้มเดี๋ยวนี้ เขาทำตามที่เธอบอก เพราะรู้ว่าเธอเป็นผู้หญิงประเภทที่เขาไม่อยากเจอตอนโกรธ เห็นไหมจอร์จคุณเลือกที่จะยิ้มและแค่ทำสิ่งนั้นสิ่งเดียว คุณได้เปลี่ยนพลังงานของคุณไปแล้ว รอยยิ้มเปลี่ยนความรู้สึก ความคิด และวิธีการที่คุณติดต่อสัมพันธ์กับคนอื่น พลังงานที่คุณเติมให้กับการดำเนินชีวิตนั้น ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณ ในฐานะคนขับ คุณคือคนที่จะต้องเลือกวิสัยทัศน์ว่า คุณอยากไปไหน คุณนั่งอยู่ตรงตำแหน่งที่ดีที่สุด และมองเห็นชีวิตคุณได้ชัดเจนที่สุด เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับคุณ คุณจะต้องมีวิสัยทัศน์ เพราะงั้นขอฉันถามคุณหน่อย คุณรู้ไหมว่าตัวเองอยากไปไหน จอร์จ จอร์จนั่งตัวตรง มองออกไปนอกหน้าต่าง และสังเกตเห็นว่าอีกประมาณ1ไมล์ก็จะถึงตึกที่ทำงานของเขาแล้ว เขาไม่รู้เลยว่าตัวเองอยากไปไหน เขาแค่รู้ว่าไม่อยากอยู่ที่ที่เคยอยู่อีกต่อไปแล้ว จอยรู้ก่อนที่จอร์จจะคิดออกเสียอีก ผู้ชายที่มีวิสัยทัศน์ มีลักษณะบางอย่างในดวงตา และท่าทางการเดิน เขาเดินเหมือนรู้ว่ากำลังจะไปไหน และทำไมถึงไปที่นั่น แต่จอร์จไม่ได้เดินแบบนั้น ฉันรู้ว่าเราเกือบถึงที่ทำงานคุณแล้ว จอยบอก แต่ฉันอยากให้คุณอ่านอะไรบางอย่างก่อนจะลงจากรถ มันคือแรงบันดาลใจที่ทำให้ฉันเรียกรถคันนี้ว่ารถบัสพลังชีวิต เธอล้วงเข้าไปในกระเป๋าตรงข้างที่นั่ง แล้วดึงเอาหนังสือสำหรับเด็กที่มีรูปรถบัสบนปก พร้อมคำว่ารถบัสพลังชีวิตออกมา หนังสือเด็กนี่ จอร์จพูด รู้สึกหงุดหงิดมาก เพราะสงสัยว่าทำไมเธอถึงอยากให้อ่านหนังสือเด็กเอาตอนนี้ ฉันรู้นั่นแหละที่ถูกใจฉัน คุณเข้าใจไหม ชีวิตไม่ได้ซับซ้อนเลย แต่เราทำให้มันซับซ้อนไปเสียทุกเรื่อง จนมองไม่เห็นความเป็นจริงง่ายๆ แต่บทเรียนชีวิตที่ง่ายที่สุดนี่แหละ ที่มักจะลึกซึ้งและมีความหมายที่สุด เพราะฉะนั้นอย่าได้ดูถูกหนังสือเด็ก หรือกฎง่ายๆ ที่ฉันเล่าให้คุณฟังไป เพราะสิ่งสำคัญที่สุดสิ่งหนึ่งที่คุณจะได้รู้ก็คือ ยิ่งคุณเข้าใกล้ความจริงมากเท่าไหร่ บทเรียนก็จะยิ่งง่ายและทรงพลังเท่านั้น จริงอยู่กฎพวกนี้เรียบง่าย แต่อย่างที่คุณจะได้รู้ พวกมันสำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นอ่านซะจอร์จอ่านซะ แม้จะรู้สึกกระดากเล็กน้อย แต่จอร์จก็เริ่มอ่านหนังสือเล่มนั้น แล้วทันใดความคิดของเขาก็เดินทางกลับไปที่บ้าน ระหว่างกำลังอ่านหนังสือให้ลูกๆฟัง นี่คือรถบัสพลังชีวิตของเธอ เธอเป็นคนขับ เธอรู้ไหมว่า เธอจะพารถบัสของเธอไปที่ไหนก็ได้ที่อยากไป พูดพร้อมฉันสามหน ใช่ใช่ใช่ เธอจะพามันไปโรงหนัง ชายหาด หรือขั้วโลกเหนือก็ได้ แค่พูดออกมาว่าอยากไปไหน และเชื่อว่ามันจะเป็นแบบนั้น เพราะทุกการเดินทางและการขับเคลื่อน เริ่มต้นจากความปรารถนาที่จะไปที่ไหนสักแห่ง และทำอะไรสักอย่าง และถ้าเธอมีความปรารถนา เธอก็ย่อมมีอำนาจที่จะทำให้มันเป็นจริงด้วย รถบัสหยุด และจอยหันไปหาจอร์จ แล้วคุณอยากไปไหนล่ะจอร์จ วิสัยทัศน์ของคุณคืออะไร เธอถามขณะส่งกระดาษแผ่นหนึ่งให้เขา พอคุณรู้แล้วกฎข้ออื่นก็จะเข้าที่เข้าทางของพวกมันเอง จอร์จนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงาน จ้องมองกระดาษแผ่นที่จอยให้มา ตรงหัวกระดาษคือคำแนะนำจากจอย อันดับแรกตัดสินใจก่อนว่าคุณต้องการอะไร จอร์จ จากนั้นคุณถึงจะเริ่มต้นสร้างมันได้ อย่าปล่อยให้โลกสร้างคุณ คุณต้องสร้างโลกของคุณเอง ตอบคำถามพวกนี้ทุกข้อ แล้วเราค่อยคุยกันบนรถบัสพรุ่งนี้ คำถามแบ่งออกเป็น3ข้อ เพราะมีพื้นที่ว่างให้เขาเขียนตอบแบบนี้ 1. วิสัยทัศน์สำหรับชีวิตของฉัน รวมถึงสุขภาพของฉันด้วย คือ 2. วิสัยทัศน์สำหรับงาน อาชีพ หน้าที่ และทีมของฉันคือ 3. วิสัยทัศน์สำหรับความสัมพันธ์ และครอบครัวของฉันคือ บทที่ 8 ทุกอย่างอยู่ที่พลังงาน ตอนรถบัสสาย 11 หยุดที่ป้ายใกล้บ้านจอร์จเช้าวันต่อมา เขาเห็นชายคนหนึ่ง วิ่งลงจากรถ แล้วหันกลับไปตะโกนว่า คุณมันบ้าไปแล้ว แล้วแต่เลย จอยตะโกนกลับ พร้อมจะเรียนรู้อะไรจากรถบัสของฉันเมื่อไรก็บอกนะ มีอะไรกันหรือ จอร์จถาม ขณะนั่งลงตรงที่ประจำของเขา เขาเชื่อในเรื่องโกหกเรื่องใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของเรานะสิ จอยตอบ ใหญ่ยิ่งกว่าเรื่องที่บอกว่าโลกกลม หรือดวงอาทิตย์เคลื่อนจากตะวันออกไปตะวันตกเสียอีก เรื่องโกหก จอร์จชะงัก หมายถึงอะไรกัน เรื่องโกหกที่ว่าเราอาศัยอยู่ในโลกกายภาพไงล่ะ เธอประกาศด้วยท่าทีมั่นใจแบบอาจารย์มหาวิทยาลัย รู้ไหมจอร์จจักรวาลนี้สร้างขึ้นจากพลังงาน ไอน์สไตน์สอนเราแบบนั้น แดนนี่ยกกระดาษแผ่นหนึ่งขึ้นมา เห็นไหมจอร์จ E เท่ากับ MC square เขาบอก จอยพูดต่อ ไอน์สไตน์สอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสสารคือพลังงาน ดังนั้นวัตถุทางกายภาพทั้งหมดที่เรามองเห็น แม้กระทั่งร่างกายของเรา ที่จริงแล้วทำมาจากพลังงาน เท่ากับว่าเราอาศัยอยู่ในจักรวาลแห่งพลังงาน และทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับเราก็เป็นพลังงาน แต่คุณไม่จำเป็นต้องลงลึกเรื่องวิทยาศาสตร์หรอกนะ ถึงจะเข้าใจได้ว่าทุกอย่างในชีวิตคือพลังงาน จอยบอก ทั้งหมดที่คุณต้องทำก็คือ คิดถึงชีวิตของคุณเอง คิดถึงคนที่เพิ่มพลังงานให้คุณ และคนที่สูบพลังงานคุณไป คิดถึงอาหารที่คุณกิน แล้วรู้สึกกระชุ่มกระชวย และอาหารที่ทำให้คุณอยากงีบหลับ คิดถึงโครงการในที่ทำงานที่เพิ่มพลังให้คุณ และโครงการที่ทำให้คุณหมดไฟ ทุกสิ่งทุกอย่างคือพลังงาน มันอยู่ในความคิดของเรา ถ้อยคำที่เราพูด เพลงที่เราฟัง และผู้คนที่อยู่รายรอบตัวเรา พอเข้าใจไหมจอร์จ เข้าใจครับ จอร์จตอบ เขากำลังคิดว่าตัวเองจำไม่ได้เลยว่าครั้งสุดท้ายที่อะไรสักอย่างในที่ทำงานทำให้เขารู้สึกมีพลังนั้นคือเมื่อไหร่ ลองดูการแข่งขันฟุตบอลหรือบาสเกตบอลอาชีพในทีวี เธอว่าต่อ แล้วคุณจะได้ยินผู้บรรยายพูดถึงพลังงานของทีม พลังของผู้เล่น หรือพลังงานของแฟนๆอยู่ตลอด ลองเดินเข้าไปในสังเวียนหรือสนามแข่ง และคุณจะสัมผัสได้ถึงพลังงานของฝูงชน มันเหมือนมีกระแสไฟฟ้าอยู่ในอากาศ พวกโค้ชมักพูดถึงเรื่องที่ผู้เล่นปรับคลื่นให้ตรงกัน หรือทีมต่อกันไม่ติด แล้วก็ยังพูดประมาณว่า คืนนี้เราใช้พลังงานในการเล่นเยอะมาก ทุกอย่างอยู่ที่พลังงาน จอร์จ คุณเคยทำงานให้กับใครสักคนที่ทั้งคุณและเขาต่างก็รู้ว่าอีกฝ่ายจะพูดอะไรต่อไปไหม หรือคุณเคยพูดเรื่องเดียวกันออกมาพร้อมๆกันหรือเปล่า แน่นอน จอร์จตอบ เป็นอยู่บ่อยๆ หรือภรรยาของคุณเคยอ่านใจคุณได้ไหม หลายครั้งมาก เขาพูดพร้อมยิ้มแห้งๆ พลังงานจากความคิด เธอประกาศ ความคิดของเราทรงพลัง เพราะมันเปลี่ยนไปด้วยพลังงาน ฉันถึงขอให้คุณเขียนวิสัยทัศน์สำหรับชีวิต งาน และครอบครัวออกมายังไงล่ะ เธอบอก ความคิดมีพลังงาน เมื่อคุณระบุความปรารถนา และเขียนวิสัยทัศน์ของตัวเองออกมา คุณก็จะเริ่มต้นกระบวนการถ่ายเทพลังงาน เพื่อสร้างชีวิตแบบที่คุณอยากมี คุณจะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น ถ้าไม่มีวิสัยทัศน์ว่าอยากจะไปไหน มันเหมือนกับการพยายามสร้างบ้าน โดยไม่มีแปลนและรูปภาพว่าบ้านจะออกมาเป็นยังไง มันเหมือนกับฉันกำลังขับรถบัสคันนี้ โดยไม่รู้ว่าจุดหมายปลายทางคือที่ไหน เพราะฉะนั้นนะจอร์จช่วยเล่าวิสัยทัศน์ของคุณให้ฉันฟังหน่อย บอกฉันสิว่าคุณอยากไปไหน หวังว่าคุณจะเขียนมันลงไปในกระดาษที่ฉันให้ไปนะ คุณคือคนขับรถบัสของตัวคุณเอง บทที่ 09 จอร์จเล่าวิสัยทัศน์ อันที่จริงจอร์จมีวิสัยทัศน์อยู่หลายอย่าง และเขียนมันออกมาแล้ว เขาดึงกระดาษแผ่นนั้นออกมาจากกระเป๋าเอกสาร และอธิบายกับจอยว่า ตอนแรกมันก็ยากเหมือนกัน เพราะเขาไม่ได้คิดถึงสิ่งที่ตัวเองต้องการมานานเหลือเกิน ผมใช้ชีวิตตามคำสั่งของทุกคนมามาก เสียจนรู้สึกแปลกๆ ที่ต้องคิดว่าตัวเองต้องการอะไร เขาบอกเธอ แต่พอได้เริ่มแล้ว การคิดถึงสิ่งที่ผมต้องการในชีวิต ก็ทำให้รู้สึกดีจริงๆ เธอพยักหน้าให้กำลังใจเขา พร้อมดวงตากลมโตกับรอยยิ้ม ต่อเลยจอร์จเล่าต่อเลย เขาเล่าเรื่องวิสัยทัศน์สำหรับชีวิตส่วนตัวให้เธอฟัง เขาเคยเป็นนักกีฬาลาครอส ดาวเด่นของมหาวิทยาลัย และเคยอยากกลับไปหุ่นดี ไม่มีพุงโตๆห้อยย้อยอยู่เหนือเข็มขัด เขาบอกว่าการคิดถึงวิสัยทัศน์ทำให้เขาจำช่วงเวลาในอดีตที่เขามีความสุข และมีชีวิตจริงๆได้ เขาอยากรู้สึกแบบนั้นอีกครั้ง และยังเล่าให้จอยฟังด้วยว่า อยากเป็นพ่อและสามีที่ดีขึ้น ผมอยากให้ลูกมองย้อนกลับมาในอีก 20 ปีต่อจากนี้ แล้วคิดถึงผมในฐานะผู้ที่สร้างความสุข และความคิดแง่บวกให้ชีวิตของพวกแก เขาเปิดใจ ตอนนี้มันไม่ได้เป็นแบบนั้น ผมก็เลยรู้ว่าต้องเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่าง แล้วเรื่องภรรยาคุณล่ะ จอยถาม วิสัยทัศน์ของคุณเป็นยังไง ผมอยากให้ภรรยายังอยู่กับผมต่อไป เขาบอก ผมมองเห็นภาพเราสองคนหัวเราะด้วยกันเหมือนที่เคยเป็น ระลึกได้อยู่เสมอว่าทำไมเราถึงตกหลุมรักกันตั้งแต่แรก แหม คุณนี่โรแมนติกจังเลย จอยแซว เธอรู้ว่าจอร์จมีจิตใจดี เธอรู้สึกชอบเขาทันทีที่เห็นเขาขึ้นมาบนรถ และรู้ว่าใต้ก้อนเมฆสีดำหม่นหมองนั้น มีแสงสว่างที่อยากฉายฉานออกมา เธอดีใจที่ได้เห็นแสงนั้นส่องประกาย ขณะเขาเล่าเรื่องวิสัยทัศน์ให้เธอฟัง แต่จอร์จในตอนนี้กำลังหน้าแดง ไม่รู้สึกโรแมนติกอะไรทั้งนั้น ในทางกลับกัน เขากำลังหวาดกลัวว่าจะสูญเสียชีวิตแต่งงานไป ดังนั้นจึงอธิบายสถานการณ์ให้จอยฟัง และบอกว่าเขาหวังให้สิ่งต่างๆเปลี่ยนไปในทางที่ดี มันจะดีขึ้น จอยยืนยัน แต่จอร์จไม่ได้มั่นใจแบบเธอ ขอแค่เชื่อมั่น เธอพูดอย่างสงบ เชื่อมั่น จากนั้นเธอก็หันกลับไปถามถึงวิสัยทัศน์ความสำเร็จของจอร์จที่บริษัท NRG จอร์จเล่าให้จอยฟังว่าเขากับทีมการตลาดกำลังจะเปิดตัวหลอดไฟใหม่ ชื่อ NRG 2000 ซึ่งเป็นงานใหญ่ ถ้ามันออกมาไม่ดีแล้วก็ผมพังแน่ อาชีพการงานของผมเป็นอันจบ วิสัยทัศน์ของผมก็เลยเป็นการทำให้ทีมมีความเห็นตรงกัน และทำงานหนักมากๆร่วมกัน เพื่อให้การเปิดตัวประสบความสำเร็จ คุณพร้อมกับการเปิดตัวครั้งนี้แค่ไหน จาก1 ถึง 10 จอยถาม ประมาณ2 จอตอบ เราไม่มีระบบระเบียบ ไม่มีแรงจูงใจ และพูดตรงๆ คือน่าสมเพช นั่นไม่ดีเลยพวก มาร์ตี้ตะโกนมาจากด้านหลังรถ ใช่ มันไม่ดีเลย จอร์จตอบ ขณะในใจคิดว่า เจ้าหนุ่มด้านหลังรถนั่นน่าจะเงียบไปเสีย จอยกระโจนเข้าร่วมวงสนทนาด้วย ใช่ มันไม่ดีจอร์จแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะดีไม่ได้ เราเองก็เคยเผชิญกับวิกฤตมาหลายครั้งบนรถบัสของฉัน เธอหันไปมองมาร์ตี้จำตอนคุณเข้าบำบัดได้ไหมมาร์ตี้ แล้วก็ตอนแดนนี่หัวใจวายสิ่งที่พลิกสถานการณ์ได้ก็คือความปรารถนาและวิสัยทัศน์ที่จะเปลี่ยนแปลงรวมถึงการตั้งใจทำให้มันเกิดขึ้นน่าเสียดายที่พวกเราหลายคนต้องเจอวิกฤตก่อนถึงจะเปลี่ยนแปลงได้เธอเสริมไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันแต่มันเป็นแบบนั้นฉันหวังให้คนอีกหลายๆคนไม่รอจนทุกอย่างพังก่อนแล้วค่อยเริ่มคิดถึงชีวิตและสิ่งที่ตัวเองต้องการมันไม่จำเป็นต้องรอเลยคุณรู้ไหมแต่บางทีสิ่งนั้นก็ช่วยได้บางทีเราก็ต้องได้เห็นสิ่งที่เราไม่ต้องการก่อนถึงจะรู้ว่าเราต้องการอะไร ระหว่างที่เธอพูดจอร์จก็คิดถึงแม่ของเขาที่ป่วยเป็นมะเร็งและเรื่องที่แม่เคยเล่าให้ฟังว่าอยากเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเมื่อหายจากโรคนั้นได้ แล้วเขาก็เข้าใจสิ่งที่จอยกำลังพูดอย่างชัดเจนถูกแล้วจอร์จจอยพูดต่อนี่คือวิกฤตของคุณแต่มันก็เป็นโอกาสด้วย ทุกวิกฤตเปิดโอกาสให้เราได้แข็งแกร่งและฉลาดขึ้นให้เรามองลึกลงไปข้างใน และค้นพบตัวตนดีๆที่จะสร้างผลลัพธ์ดีขึ้นกว่าเดิมเพราะฉะนั้นถึงนี่จะเป็นวิกฤตของคุณแต่สิ่งสำคัญที่สุดอยู่ที่คุณจะทำยังไงกับมันโอเคนะตอนนี้เมื่อคุณรู้แล้วว่าอยากจะไปไหนมีความปรารถนาและวิสัยทัศน์แล้วคุณก็พร้อมสำหรับกฎข้อ2แล้ว บทที่10ความตั้งใจ อยากรู้ติดตามได้ใน EP ถัดไป